ดุจึงมีซูชิจึงได้ ตื่นก่อนกาหากินก่อนไก่ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายนะครับพบกับบ่าวสกลโกโก้ระเบิดครับ คลิปนี้มาออกนอกสถานที่นะครับ พอดีว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ มีคนตกงานบ่อยนะครับผมก็เลยทำคลิปนี้ออกมานะครับสำหรับคนที่ยังว่างงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวผมจะพาไปหาดูตามบริษัทนะครับว่าบริษัทไหนเขารับหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ครับบริษัทไทยฟ้าฝันนะครับ ผลิตเสื้อผ้าญี่ปุ่นชุดชั้นในออกนอกนะครับรับสมัครพนักงานอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ตามที่อยู่และเบอร์โทรนี้นะครับ บริษัทแรกนะครับ เราไปดูบริษัทต่อไปนะครับครับบริษัทที่สองครับบริษัทบีสโตนนะครับ รับพนักงานฝ่ายผลิตจำนวนมากนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาสมัครตามนี้นะครับ เราไปดูบริษัทอีกต่อไปนะครับ อีกครับบริษัทเจเวอรี่นะครับรับสมัครพนักงานจำนวนมากนะครับ เพศชายนะครับเพศหญิง อายุไม่เกินสามสิบห้าปีนะครับ มาสมัครได้นะกันนะครับ ทุกวัน เป็นไงบ้างแล้วครับ ก็มีบางบริษัทครับที่เขารับแต่ผมไม่ได้ไปครับเพราะว่าฝนมันตกอยู่ช่วงนี้ มันครึ้มฟ้าฝนจะตกแล้วครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับถ้าใครสนใจก็มาสมัครได้นะครับด้วยตนเองนะครับ ผมคลิปนี้ก็ผมขออวยพรให้คนที่กำลังว่างงานขอให้มาสมัครงานแล้วก็ได้งานด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สนใจอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ